สำหรับคนที่ไม่เคยเต้นนะคะแต่อย่ากลัวนะคะไม่ต้องกลัวอย่างที่เราทำเวิร์กช็อปกันพวกหนูไม่ได้กลัวกันมันก็เลยทำให้ทำได้แต่ว่าในบ้านมันจะเป็นเรื่องของความ จริงจังละมันต้องมีมันต้องเป็นมืออาชีพนะคะเพราะเรามาเรียนกันอย่างมืออาชีพ เพราะฉะนั้น ทำทุกอย่างด้วยเกินร้อยทำไปเลย ทำเท่าที่ใจพลังเรามีแล้วเดี๋ยวครูจะเป็นคนบอกเองว่าจะเอาเพิ่มจะเอาลดไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะไปไหมไม่ต้องคิดเองนึกออกไหมเดี๋ยวครูจะเป็นคนที่นั่นแล้วสิ่งที่มันออกไปก็คือครูรับผิดชอบ นะคะมันจะมากหรือจะน้อยก็คืออยู่ที่พลังของหนูแล้วก็สิ่งที่ ครูจะรับผิดชอบ มันเป็นเรื่องยากนะคะเรื่องเต้นรำไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ถ้าเต้นได้มันจะเป็นเรื่องที่สนุกมากแล้วก็เป็นจะเรื่องง่ายทันทีทำให้ชีวิตง่ายขึ้นทันทีบนเวทีคอนเสิร์ต นะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญในคลาสเต้นมันจะมีความกดดันเยอะ ด้วยร่างกายเราอาจจะไม่แข็งแรงบางคนอาจจะไม่แข็งแรงแต่ครูอยากจะเห็นความพยายามเหมือนที่เราเวลาเราเวิร์กช็อป ครูอยากจะเห็นครูอยากจะเห็น คนพยายามคนพยายามมากเท่าไหร่ผล popular vote มันจะมากเท่านั้นใครจริงมากเท่าไหร่มันก็ popular vote มากขึ้นเท่านั้นนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่ครูไม่ชอบเลยคือการ present ถึงความอ่อนแอในคลาสเต้นนะคะเพราะว่าในในซีซั่นนี้ theme dance ของเราเป็นอะไรคะครูไมค์คะ อ้าวลืม
เดี๋ยวก่อน
เขาเรียก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
energetic ค่ะพลังอันตรายไม่มีวันหมด
ครับ ใช่ครับ
อืมมันเป็นพลังเพราะทีมเต้นมันต้องมีพลังถ้าไม่มีพลัง
ใส่ทานค่ะ
ใช่
จูนไม่ติดตอนนี้จูนไม่ติดแป๊บนึง
ใช่
เราอุตส่าห์ไปเวิร์กช็อปให้ครูรักประทับใจ
เขาเวิร์กช็อปเขาต้องเต้นโชว์ดิ
เออตอนครูไปเวิร์กช็อปก็สนุกกันมากนะคะก็หวังว่า มันเป็นพลังที่ไม่มีวันแบบเราต้องมีพลังในคลาสเต้นคลาสเต้นจะเป็นคลาสที่ทำให้พวกหนูแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้น อย่าแสดงความอ่อนแอออกมาถ้าไม่จำเป็น
อืม
นะคะ
ถ้าไม่โดนลมควันมากเขาไม่มีวันจะ
แล้วก็ แต่ว่าถ้าไม่สบายบอกเลยนะคะอย่าอย่าอย่าฝืนมากบางทีฝืนมันก็ไม่ไม่ดีอะนะคะเป็นไรก็บอกนะคะแต่ครูอยากจะเห็นความอดทนก่อนนึกออกไหมบางคนอาจจะไม่ไม่เคยเจอศึกหนักมาไม่เคยทนครูอยากเห็นมุมนี้ก่อนเพราะว่ามุมนี้จะทำมันจะสร้างมันจะสร้างทำให้พวกหนูเนี่ย มันจะสร้างมุมเนี้ยมันจะสร้างทำให้พวกหนูเนี่ย สร้างรากฐานของแฟนคลับได้มันผมเพราะเด็กๆอ่ะเขาอยากจะเห็นคนมีพลังเขาอยากจะเห็นคนพยายามเขาอยากจะเห็นคนที่เป็นไอดอลของเขาเขาไม่ชอบ อย่างครูเนี่ยครูก็ชอบเห็นคนมีพลังชอบผู้หญิงมีพลังชอบคนที่แบบโอ้เราสามารถที่ไปฝักฝังเขาได้ในคนในความเป็นมีพลังนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือ นอกจาก เด็กๆวัยรุ่นจะคิดว่าแข่งกับตัวเองครูคิดว่าแข่งกับตัวเองไม่พอเพราะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าพลังเราอ่ะมันน้อยนะคะอันนี้มองมุมมุมมุมที่น้อยก่อนนะเราไม่รู้หรอกว่าพลังมันน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องมองคนรอบข้างด้วยว่าเราจะควรจะเราควรจะดูใครที่เราสามารถที่จะเขา จะเป็นพลังให้เราได้บ้างเพื่อมาเสริมพลังให้ตัวเองแล้วต่างคนต่างเสริมกันเนี่ยมันจะเป็นพลังกันทั้งทีม
คืออย่ายอมแพ้กัน
เรา เราต้องแข่งกันไม่ใช่ไม่ใช่มาให้สู้กันแล้วแต่ว่าตบตีแต่เราแข่งในความเป็นพลังใน positive ในพลังที่มันสามารถไปอยู่บนคอนเสิร์ตที่เรามั่นคงแล้วคนดูคิดว่าโหไม่รู้จะโหวตใครดีวะมันต้องช่วยกันอ่ะไม่ใช่แบบสู้กับตัวเองหนูแข่งกับตัวเองค่ะหนูหนูแบบ หนู เขาเรียกอะไรแข่งกับตัวเองอ่ะ
หนูก็ทำได้เท่านี้แค่นี้ก็ดี
หนูพอแค่นี้แล้ว
แข่งกับตัวเองไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เยอะแล้วสำหรับหนู มันไม่ใช่คำพูดของศิลปิน
เด็ก เด็กรุ่นใหม่ต้องมองเพื่อนรอบข้างด้วยเขาดีไหมถ้าเขาดีเราไปแข่งกับเขาเลย เราต้องมองคนที่เขาเขามีพลังอ่ะแล้วเราจะได้ไปด้วยกันอย่างเงี้ย ตรงนั้นอ่ะที่สำคัญนะคะก็ครูครูเต้นทุกคนก็ก็จะแข่งกันจะแข่งพลังกันโหวันนี้มันมาแรงนะไม่ได้แล้วเราแพ้มันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยคือมันมันจะเป็นพลังกันเองนะคะแล้วมันจะเป็นพลังที่ดีนะคะแล้วก็อย่ายอมอย่าอย่าท้อในคลาสเต้นแค่นี้เอง
อืม
นะคะครูอยากเห็นแล้วว่าซีซั่นเนี้ยครูรู้สึกว่าหนูหนูเป็นอะไรที่แบบมันมันน่าประทับใจตั้งแต่เราเลือกมานะคะมันเป็นอะไรที่ มันหลากหลายมากเลยมันมาจากหลากหลายมาจากเราก็ไม่รู้จักกันมาก่อนนึกออกว่าแล้วหนูก็เป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้รู้จัก ซึ่งกันและกันนะคะน้อยน้อยมากที่จะรู้จักกันแล้วก็มาเจอกันแล้วก็ได้มาร่วมกันทำสิ่งดีๆร่วมกันทำให้คนได้เห็นว่า เรื่องเต้นไม่ใช่เรื่องยากพยายาม present มุมนี้ออกมานะคะสำหรับน้องแม็กน้องออฟน้องที น้องอะไรเนี่ย
กริดอิดอิด
น้องอิดที่เต้นอ่อนๆไม่ต้องกลัวนะลูกครูจะเป็นพลังให้ครูจะเติมพลังให้หนู
แล้วใครเต้นแข็งๆครับ
เนี่ย <laughs> ผู้หญิงไงเขาดูท่าทางเขาได้อยู่แล้วแหละเขาแข็งแรงเขาซนๆอยู่แล้วผู้หญิงก็จะซนๆมีพลังนะคะกริดก็เป็นคนที่เต้นได้แต่กริดก็ก็จะมีมุมที่ต้องต้องแก้ไขในเรื่องของการใช้พื้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลาสเต้นอีกทีหนึ่งนะคะเขาเต้นสวยละลายสวยแล้วแต่แบบ
ใช้เพลง
<laughs> ที่รักมันเต้นมันต้องใช้พื้นเนี่ยมันถึงจะแน่นมันถึงจะแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเต้นลอยๆอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยในคลาสเต้นอีกทีนึงก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วก็สู้ๆนะคะ อะไร เด็กไปเลย ทำไมอ่ะ
น่าหมดหรือเปล่า
สองเลย เดี๋ยวนะแล้วก็สำหรับ
โจทย์เพลง
โจทย์โจทย์โจทย์เพลงอย่า อย่าห่วงเพราะว่าเป็นเพลงที่ครูคุ้นมาหมดทุกเพลง
โดยเฉพาะ พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ตินา นะคะไม่ต้องห่วงนะคะแต่ว่าเราก็จะนำเสนอในมุมของในมุมของ เอ เอฟ หก นะคะ พรุ่งนี้ขอให้เตรียมพร้อมสำหรับคลาสเต้นนะคะเราอาจเราไม่มีเวลาเขาเด็กเด็กๆไม่มีเวลากันอยู่แล้วแต่ว่าเราจะดูจากคลาสที่จบไปนะคะคลาสไหนจบไป ฟังก่อนลูกเราจะคลาสไหนจบนะคะเราก็เมื่อไหร่ที่เราจบปุ๊บเราก็เปลี่ยนชุดเต้นเพราะครูจะไม่ชอบเลยที่ต้องมาแล้วมารอมารอหนูเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแล้วหนูมาบอกว่าหนูไม่มีเวลา หนูไม่มีนาฬิกาดูนะคะครูอยากมาปุ๊บแล้วครูอยากมาแล้วไปทำงานเลยครูไม่ชอบมาแล้วบอกว่ามานั่งรอมา คุยครูไม่ชอบครูชอบคุยหลังทำงานเสร็จ ครูชอบ ทำงานหนักก่อนแล้วค่อยมาเมาส์กันอย่างเงี้ยสนุกนะคะก็ฝากไปด้วยโดยเฉพาะคลาสวันอังคารที่มันเป็นคลาสเช้า นะคะมันจะยากมากเลยจริงๆนะที่รักมันจะเออกล้ามเนื้อมันจะไม่พร้อมมันจะแบบไม่พร้อมไม่อะไรแต่ว่าตรงนี้แหละมันเป็นมุมที่เราจะฝึกเรามาฝึกกัน ด้วยการนี้โดยเฉพาะเลยฝึกความอดทนเนี่ย กล้ามเนื้อต่างๆช่วงเต้นตอนเช้าเนี่ยมันจะยากมากถ้าเราเอาชนะคลาสเช้าได้เนี่ย เราจะไปได้ฉลิวเลยไอ้ฉลุย
ฉลุย
สับใหม่
เร็วกว่าฉลุย เร็วกว่าฉลุยครับ
เป็นฉลิว นะคะก็สู้ๆมีอะไรปรับปรุงเราจะพูดกัน ด้วยเราไม่หมกเราไม่หมกเม็ดนะเราไม่เม้มเราไม่อะไรเลยเอ้ยต้องแก้นี้ต้องแก้นี้ต้องแก้นี้เพื่อ เพื่อภาพสวยงามบนเวทีอย่างเดียวเลยบนในคลาสห้องเรียนหนูพูดเยอะไปป่ะพี่รัก
ไม่เยอะ
นานไปป่ะ
ไม่นาน
พี่รักบอกหยุดได้นะในห้องเรียนมันเป็นห้องฝึกเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่มีฟอร์ม เราจะต้องไม่มีแบบอุ้ยเสียฟอร์มเฮ้ยเดี๋ยวโง่เดี๋ยวดูแย่เดี๋ยวทุเรศเดี๋ยวไม่เอานะคะมันเป็นห้องฝึกฝนน่ะเพราะฉะนั้น ทำไปเลย ทำไปมัน
อย่ากลัว
มันไม่ใช่เวทีอ่ะมันเป็นห้องฝึกอ่ะนะคะบนเวทีอ่ะหนู ต้องดี เพราะฉะนั้นความผิดพลาดให้อยู่ในห้องซ้อมเต้น นะคะ แล้วก็ครูไมค์ น้องลี่มีอะไรบอกเด็กๆในมุมน้องลี่ไหมในฐานะที่ทำงานร่วมกันมานาน
ในแถเนี้ย
<laughs> ก็
พูดเร็วมากเลย
<laughs> ก็อยากให้ตั้งใจเต็มที่เวลาที่ครูต่อท่าเต้นสมมุติว่ายากไปหรือว่าง่ายไปอ่ะสมมุติว่ายากก่อนถ้ายากแล้ว
อย่าแบ๊วอย่าแบ๊วอย่าแบ๊ว เออ
อะไรคะ <laughs> ถ้ายากแล้วอย่าอย่าเพิ่งท้ออยากให้ลองทำดูก่อนว่าทำได้หรือเปล่าแต่ถ้าทำไม่ได้อ่ะครูจะปรับให้อะไรอย่างเงี้ย
ครูลี่ก็จะกลัวงี้เพราะตัว ครูลี่ก็จะกลัวงี้แบบว่าเด็กผู้หญิงนะพี่รักว่าว้ายเปลี่ยนอีกแล้วว้ายหนูจำได้แล้วค่ะทำไมมาเปลี่ยนหนูอะไรกันจะกลัวมากนะคะแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ น้องลี่ติดก็คือแบบว่า
มันจริงๆนะทำคอนเสิร์ตมันเปลี่ยนจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนจะขึ้นน่ะคือจะต้องเปลี่ยนให้มันดีที่สุดน่ะแบบในบ้านมันอาจจะแบบ มันมันในบ้านมันสวยแล้วแต่พอบนเวทีมันไม่พอไงมันต้องปรับไปเรื่อยๆ
เหมือนกลับไปบ้านปุ๊บนอนพอไปนอนคืนนึงนอนฝันมาอาจจะพรุ่งนี้อยากจะได้ได้ท่านี้ก็อยากให้เข้าใจว่าครูปรับเพราะว่าอยากให้มันดูดีขึ้นไม่ได้ปรับเพื่อแบบนึกว่าให้มันแย่ลงก็ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากให้พยายามก่อน
คือครูนี่อยากอยากจะให้มันดีที่สุดสำหรับตัวเราแค่นั้นเองที่ปรับคือ
ให้พยายามก่อน
ถ้าเผื่อว่าเราปรับเนี่ยคืออยากที่ให้มุมมองทุกคนอะมองคล้ายๆกันคือเราพยายามที่จะไปด้วยกันเราไปในทางที่ดีด้วยกันแค่นั้นเอง
แล้วก็ไม่ต้องกลัวถ้าแบบสมมติว่าแบบอุ้ยครูหนูหนูว่าอย่างนี้ดีกว่าหนูชอบอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมบอกมาเลยชอบ
เออเออนำเสนอเลย ชอบเด็กต่อล้อต่อเถียงนำเหนอเลย
เอออะไรเงี้ย